Zoo Valentine's Day รักนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ในวันนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้กล่าวเปิดกิจกรรมขอเรียนเชิญค่ะ
จะมีทุกเหตุการณ์ก็คือ1ไมล์แล้วนะครับ2เนี่ยสุนัขก็คือหมา นะเวลาวิ่งผ่านไปนะครับ ก็คือ3หมอนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น วันที่พวกเราจะต้อง มาจัดกิจกรรมกันทุกปีก็คือวันรัก นกเงือกนะครับ ประจำปีครับเป็นที่ทราบกันดีว่านะครับนกเงือกนั้นนะครับเป็นนกที่ น่ารักนะครับเขาก็จะเป็นสื่อของความรัก คู่ใครคู่มัน ถ้าหากว่านกเงือก คู่ใดเนี่ยนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยได้ตายลงหรือเสียชีวิตหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะ เหงานะครับแล้วก็เฉาแล้วก็ตายในเวลาต่อมานะครับ นั่นก็เป็นสื่อของ ความรัก ที่มีต่อกันนะครับก็ของที่สวนสัตว์เชียงใหม่แห่งนี้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันที่นะครับน้องๆก็จะมาร่วมทำกิจกรรมวันรักนกเงือกในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราก็ DIY นะครับในเรื่องของการผลิต หมวกนะครับหมวกก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะครับ ก็และอีกหลายกิจกรรมก็มีการเขียนนะครับสื่อความรักนะครับแล้ววันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์นะครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปี แล้วก็ถือโอกาสว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น วันรักนกเงือกด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะทำในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับวาเลนไทน์ไม่จำเป็นที่ต้องเรามี เฉพาะคู่รักนะครับ ความรักใดๆเราสามารถมอบให้ทุกคน ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คู่รักของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่รัก ในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดกิจกรรมวันรักนกเงือกของสวนสัตว์เชียงใหม่ณบัดนี้ครับ
ขอขอบพระ 5 4 3 2 1 นี่ตัดไม่ออกต้องให้นกเงือกมาช่วยนะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะกับกิจกรรมนกเงือกคู่รักตลอดกาลนะคะ ควบคู่กับวันวาเลนไทน์ไปด้วยเลยนะคะ และนอกจากนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงน้องๆด้วยนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะก็ วันวาเลนไทน์นะคะเราก็จะสัตว์เชียงใหม่ของเราก็ นี้ท่านผอ.ปูก็มาแจกช็อกโกแลตนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยปลูกต้นไม้หลายแสนต้นเลยนะคะกิจกรรมในวันนี้ก็ จะ มีการว่าน้องๆนวมินทร์ของเราใส่ ร่วมงานเมื่อสักครู่นะคะ
นี่อะไรเนี่ย เขียนเลย
แสดงนะคะ ร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็จะได้เรียนเชิญทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่คณะผู้บริหารส่วนจะแสดงลีเมอร์นะคะ น้องลีเมอร์แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อในช่วงวันวาเลนไทน์ค่ะ 14 ป้อนอาหารให้กับน้องลีเมอร์อย่างใกล้ชิดแบบที่ทุกท่านเห็นแบบนี้เลยนะคะแต่เราจะจำกัดค่ะเพียงละ2คู่ต่อวันเท่านั้นตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 16 สนใจนะคะอยากจะป้อนอาหารนี้นะคะโอ้ยน่าหวานเลย นะคะ Exclusive แบบนี้เลยนะคะ แต่จำกัดค่ะเพียง 2 คู่ต่อวันเท่านั้น รอบเวลาเดียวค่ะแสดงความรักนะคะ ก็จะได้ป้อนอาหารแบบนี้เลยค่ะ จะได้ เที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซูอควาเรียมด้วย รวมไปถึงเรามีรถกอล์ฟให้ด้วยกับกิจกรรมนี้ท่านใดที่จองมานะคะ แล้วก็จะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ยังจะได้ถ่ายภาพกับน้องซันคอนัวรวมไปถึงน้องลาบูบู น้องหมีขอของเราด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่จองกิจกรรมนี้มาเพียงท่านละ 999 บาท โอ้โห เลขสวยด้วยนะคะ
นกเงือกนะครับก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยนะครับทางสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยจะต้องจัดกิจกรรมนะครับวันรักนกเงือกนะครับ ซึ่งการเป็น ต้องบอกว่าเป็นวันรักนกเงือกประจำปีของประเทศไทยนะครับในสวนสัตว์เชียงใหม่เราเนี่ยเราจะมีนกเงือกจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ 5 สายพันธุ์นะครับจากจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 13 สายพันธุ์ก็อยากจะเรียนว่าก็อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ย จำนวน 40% ละของสายพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับก็เชิญชวน เด็กๆนะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมวันรักนกเงือกของเราได้นะครับจะมีการกรรม DIY นะครับแล้วก็มีการทำหมวกนกเงือกนะครับเรียนรู้เรื่องของการอนุรักษ์นกเงือกว่าทำไงเนี่ยให้นกเงือกนั้น มีชีวิต ที่ยืนยาวและไม่ถูกล่าในธรรมชาตินะครับประกอบกับว่า ใน สถานที่เขาเรียกว่าสัตว์นอกถิ่นอาศัยเนี่ยคือสวนอย่างสวนสัตว์เนี่ยนะครับก็ต้องมีการ อนุรักษ์นกเงือกนะครับทุกคนทุกท่านก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์นกเงือกนะครับเรามีเงือก กามช้างนะครับนกเงือก หัวแรดนะครับนกเงือกหัวงอกแล้วก็นกแก๊กนกกระหัง ทั้งหมดอยู่5สายพันธุ์นะครับก็สามารถที่จะ มาชมได้นะครับ จัดให้กับ คู่รักนะครับคู่รักที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยในช่วงวันที่ 13 14 15 นะครับ 3 วันเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ซื้อคูปองนะครับจำนวน 999 บาทนะครับต่อท่าน นะเข้าสองท่านก็จะเป็น 1,899 บาท เข้าไปให้อาหารนะครับลีเมอร์หางแหวนหรือว่า ringtail lemur เนี่ย ได้ข้างในเลย นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะครับของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวนั้นได้มีโอกาส สัมผัสสัตว์อย่างใกล้ชิด แล้วก็อย่างถูกวิธีด้วย 1,899 บาทนี้นะครับ คู่รัก สองท่านเนี่ยก็จะสามารถเข้าชมเชียงใหม่ซูอควาเรียมได้นะครับ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะได้ นั่งรถกอล์ฟฟรี นะครับในระยะเวลาที่เรากำหนดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับให้กับน้อง <coughs> ลาบูบูนะครับ ซึ่งเป็นหมีขอ น่ารักน่ารักนะครับเขาเพิ่งอายุน้อยอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปกับน้องลาบูบูได้นะครับ แล้วก็ ไปถ่าย กับ นกแก้วซันคอนัวก็ได้อีกนี้นะฮะ ท่านใดคู่รักท่านใดเนี่ย ไม่อยากเดินทางไกลนะครับ ก็มาสามารถที่จะมา เที่ยวชมในสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ แล้วก็มา เยี่ยมชมกิจกรรม วันรักนกเงือกด้วยนะครับเรียนเชิญครับ ได้จักรจี คู่รักคู่นี้นะครับ นะครับเป็นคู่แรกนะครับของปีนี้นะฮะก็จะ น่ารักไหมครับ
เอาไม้ออกก่อนได้ก่อน
เอามาครับลูกมากลับมา
วันนี้ตัวเองหล่อมาก
ที่จอง กิจกรรมลีเมอร์สื่อรักของเรา
มาเที่ยวสวนสัตว์กันเยอะๆนะคะ
แบบนี้เลยนะคะทั้งไปป้อนอาหารให้กับ
เอา
น้องลาบูบูของเรา
อันนี้มันเล่นหรือมันหาทางออก
นี่ก็คู่รักของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะรักกันวันเดียว
รักกันวันเดียวอะ
พี่ก็แซวคู่รักกันวันเดียวอะ
สบตากันหน่อยครับสบตากันหน่อย
โอเคครับ